สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Matrix ฝากทุกคนชมคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ความหมายของ Matrix Matrix คือการจัดเรียงตัวเลข หรือตัวแปร ให้อยู่ในรูปตารางสี่เหลี่ยม ซึ่งประกอบด้วย แถว row และหลัก คอลัมน์ เขียนอยู่ในวงเล็บใหญ่ หรือวงเล็บปีกกา สอง. องค์ประกอบของเมทริกซ์ ขนาดของเมทริกซ์ M คูณ N แถวและหลัก ชนิดของเมทริกซ์ เมทริกซ์สี่เหลี่ยมจัตุรัส เมทริกซ์ศูนย์ เมทริกซ์เอกลักษณ์ เมทริกซ์แนวทแยง สาม. การดำเนินการพื้นฐาน การบวก ลบเมทริกซ์เฉพาะขนาดเดียวกัน การคูณเมทริกซ์ด้วยสเกลาร์ การคูณเมทริกซ์ เน้นกรณีง่าย เช่นสองคูณสอง หรือสองคูณสาม กับสามคูณสอง สี่. การประยุกต์ การใช้เมทริกซ์แก้ระบบสมการเชิงเส้น สอง ตัวแปร การนำไปใช้ในตารางค่าใช้จ่าย หรือตารางสต็อกสินค้า
Y nomás que chulada de ambiente y dice: Un, dos, tres.